สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่านอัปเดตในเกม The Intruder ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ วิธีการไปด่านในรอบนี้ครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปที่ Multiplayer เลย รู้สึกว่าใน Single Mode เขายังไม่ได้ใส่ด่านใหม่เข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วครับ ให้คุณผู้ชมวิ่งไปตามทาง ก็จะเจอโซนที่มีชื่อว่า Mineshaft นะครับ เป็นด่านเหมืองแร่ ในโซนนี้ครับเล่นได้ 0.4 คน ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ อันนี้ก็มาอยู่ในตรงหน้าผลโหวตนะครับ ผมเลือกเป็น Nightmare เลยละกัน เขาบอกครับว่าด่าน Nightmare เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะมืดมากๆเลยครับผม พอเวลาโหวตเสร็จแล้วครับ ก็จะมี cutscene ขึ้นมา มุมขวาล่างนี้ครับก็จะเป็น Stamina ครับตรง 100 เครื่อง generator 5/5 แล้วก็ complete คือเปอร์เซ็นต์ในการปั่นไฟนะครับ skip ได้เลย เนื้อเรื่องหลักๆก็คือลงมาสำรวจถ้ำนะครับ
Okay.
โอเค let's go แนะนำให้ขยับหมุนเมาส์นิดนึงครับ มุมกล้องมันจะ bug นิดนึง step นี้ครับผมก็จะซ่อมแค่ 3 เครื่องแล้วกัน pattern คงที่แน่นอน แล้วก็ระยะไม่ไกลด้วย อีกทั้งยังสามารถที่จะทำให้ศัตรูนั้นอ้อมไปพังได้ช้าขึ้นด้วยครับ
Wow.
เพราะว่าตัวละคร Intruder นี้เคลื่อนที่ไวมากๆ ฟังเสียงเท้าได้ วนวนวนอันตรายมาก ไม่ก็รอบแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเจ้าแบบเกรียนๆ <laughs> อ๋อ มันไปทางอื่นละ ได้มาประมาณ 2% จะซ่อมทางซ้ายก่อน ฟังเสียงเท้าดีๆ ดีแล้ว เข้า เนี่ยครับ เดี๋ยว3เครื่องผมล่อมาเลยดีกว่า ไม่ทันละ จะได้ผ่านเลยครับ เพราะว่ายังไงมันก็ pattern เดียวกันครับผม ก็จะมี gate ให้เล็ง ต้องกดแม่นๆนะครับ แล้วก็อยู่ที่ดวงด้วย อย่าลืมดูตัวละคร Intruder ด้วยนะครับ โอเคครับ 100% เรียบร้อย ตาม step เลยครับ เข้า ไปทางอื่นเลยครับ ถ่วงเวลามันได้ มันจะผิดฝั่ง เจอทางแยกเว้ยตอนนี้ 20% แล้วกับอีก2เครื่อง ดูมุมโอเค เบี่ยงขวา ฟังเสียงเท้าได้ไม่ต้องกลัว อุ๊ หลบก่อนก็ได้ นี่ก็ได้จุดแคมป์3เครื่อง มันต้องวิ่งออกมาครับ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นทางตัน น่าจะไปอ้อมไปฝั่งนู้น เต็บเท้าแปลกๆ เอ้า นี่ผมไม่เกี่ยวนะครับ รอให้ศัตรูหายบั๊กก่อน ความน่ากลัวก็ตรงที่มีเสียงโหยหวนแล้วก็ ลูกตาที่จ้องมองตัวละครคุณผู้ชมตลอดเวลานะครับ นี่มันก็ไม่ลุ้นระทึกสิ มันนิ่งเลยอ่ะ ไปเลยแล้วกัน เหมือนมันจะค้างนั้นที่ผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ อยู่ดีมันก็ค้าง ค้างไปสักพักเลยนะพี่ เอาเครื่องนี้ซ่อมไปแล้ว จะมาทำไม ไปซ้ายก่อน แพทเทิร์นมันจะตามทางเลย จุดนี้เป็นจุดที่ผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมมาซ่อมนะครับ มันเป็นจุดทางตัน แล้วก็ไม่มีตู้ให้หลบด้วย นี่ซ่อมเครื่องที่เหลือดีกว่า แต่มีหน้าด้านล่างครับ ต้องดูดีๆ ไล่ซ่อมเลยครับ มาระหว่างนี้ก็เล่นมินิเกมรอให้ตัวศัตรูหายบั๊กละกัน กดเพลินๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลตัว Intruder จะมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ล่อไป 35% แล้ว โอเค เครื่องนี้ผ่าน เดี๋ยวซ่อมอีกเครื่องนึงก่อน เบี่ยงซ้ายไปเลยครับ โอ้ มันยืนนิ่งๆอยู่เลย มันต้องหลุดบั๊กแน่ๆ ถ้าไปมากกว่านี้ ไปทางอื่นก่อน งั้นลองซ่อมเครื่องนี้ให้คุณผู้ชมดูเลยละกัน นี่กดไป3ทีแล้วครับ น่าจะประมาณ5รอบ เฉลี่ย 20% คือกดทีหนึ่ง โอ๊ย
Oh no!
เกตมาแบบนี้คือจบเลยครับ ต้องยอมปล่อยทิ้งไป เรียบร้อย 3/5 แอบก่อน มันไปแล้วนะคุณผู้ชม มันหายบั๊กแล้วนะ มันดูเงียบเกินนะ ถ้า ไม่ไปซ่อมไม่ไปทำอะไร เอ้ย หายบั๊กเลย <laughs> มันต้องอย่างเงี้ยแหละ ลุยกันต่อ ไม่งั้นเกมมันไม่สนุกสิครับ ไล่ซ่อมเลย ไล่ซ่อมเลย อันนี้โกงเขาไปตั้ง 50% มาแล้ว ไล่อาละวาดแล้วมันล้างแค้นแล้วครับ ฟังเสียงเท้าดีๆ อย่างต่ำ3เครื่องครับกำลังดี 10 วิเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งโอ้ยพังรัวๆเลย มันต้องมาฝั่งนี้แน่ๆ เอ้า กดไปแล้วนะ เกินนิดนึงก็ไม่ให้ครับ เปอร์เซ็นต์ลดอย่างเดียว เสียงคือวิ่งผ่านผมตลอดเวลาเลย เรียบร้อย ไปฝั่งตรงข้ามต่อ ไล่เคลียร์ครับไล่เก็บให้ทั่ว ดูตู้ด้วยครับดูจังหวะดีๆไฟส่องไว้ด้านหน้าจำกันต่อครับยาวๆตอนนี้ก็ กำลังจะ 60% หาตู้ไม่เจอนะครับเกือบ ซ่อมต่อครับซ่อมต่อ บางทีจังหวะกดเกตมันจะมองไม่เห็น intruder ด้านหน้านะครับ มันเป็นจอทึบ เคลียร์ ไปต่อครับ step เดิมเลยยาวๆลงไปเลี้ยวขวา เหมือนเป็นเสียงชีพจรเลยครับ เข้า ถ้าชิดขอบตู้ครับศัตรูมันจะวิ่งโดนข้างบนถือว่าเป็น step ที่โชคดีอีกแล้วตรงแถบ gate มันบัง มัน <laughs> มองไม่เห็น ทำไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆ step มีเท่านี้แหละครับในด่านนี้ รอเวลาอย่างเดียว เรียบร้อยเคลียร์ไปซ่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงไปเลี้ยวซ้าย ซ่อมไปแล้วนี่น่าจะฝั่งตรงข้ามโอ้ แอบก่อนแอบก่อน ทางซ้ายแน่เลย มาแลกกันมา นี่ต้องดูตู้ดีๆหน่อยนะครับมุมนี้ ตู้มันอยู่ลึกเกินและมีตู้เดียวด้วย ต้องจำตำแหน่งตู้ไว้บ้าง ตอนนี้ 70% แล้วนะครับอีก 30% เท่านั้นถือว่านานครับถ้าเล่นโซโล่เนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นหลายคนเลยครับ เพราะยังไง step มันก็เหมือนเดิมครับ ไปเถอะพี่ อย่าค้างเลยไปเลยไปเลยไปเลย ค้างก็ไม่ว่านะแต่ขอสักเครื่องนึงแล้วกันเรียบร้อยเคลียร์ วน loop อยู่ตรงนี้ล่ะไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะ ตรงเปอร์เซ็นต์อย่า bug นะขอร้อง มันมีรอบนึงครับเปอร์เซ็นต์มัน bug ครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเรียบร้อย 2/5 มา ค้างเลยก็ได้นะเมื่อกี้ <laughs> ทีนี้อย่าให้ค้างไม่ยอมค้าง วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว รอบนี้ไปซ้ายใน2เครื่องไปแน่เลยผมว่า เหลือ 10% เท่านั้น วิ่งไปเลยตรงนั้นไป ตามแผน 5% ครับ 5% โอ้มันต้องวิ่งมาตรงนี้แน่ๆ เค97ไปฝั่งนู้นครับเห็นเลยต่อหน้าต่อตาเตรียมพร้อมครับเตรียมหนี ซับไปเลย 2% ครับ 2% ถือว่าใช้เวลานานนะครับตอนที่ผมอ่านนี่20 นาทีเลยทีเดียว เหมือนเดิมนะครับแนะนำให้เล่นหลายคนดีกว่า ยังมีแถม โอเคโอเค หายไปแล้วหายไปแล้ว ทางที่คุณเคย ตรง แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายครับผม ไปที่โซนสีเขียวได้เลยครับ เรียบร้อย ได้เหรียญมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเวลาหมดก่อนละกัน มันจะมีให้เลือกฉากจบครับ ว่าคุณผู้ชม
Wait, wait for me.
หนีออกมาจากที่นี่ได้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้เป็น
I've been with you all the whole time.
ทางเลือกที่2นะครับ
Just let me on, and we can all celebrate after a job well done.
ตั้งนานไม่ มาไปหลงอยู่ไหนมา
What do you say?
ช่วยสิครับ ระดับนี้ มาเลยครับมาเลยหัวหน้า โอเครอดครับผม สบายดีนะ รอดจนได้ อันนี้ตัวละครคุณผู้ชมก็หนีมาได้ครับ กับคนที่ช่วยเขา เหมือนก็ถล่มไปที่เรียบร้อยเลย ถือว่าจบแบบ Good Ending นะครับ ตอนนี้ผมได้กลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะครับ รูปแบบในการเล่นผมรู้สึกว่ามันจะดูวนลูปไปนิดนึงนะ ในเรื่องความน่ากลัวก็ยังโอเคอยู่ มีความท้าทายอยู่บ้าง โดยรวมคือสนุกดีครับ ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม The Intruder นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ